ชมคะอีกหนึ่งคดีเรียกว่ามหากาพย์หลายคนเรียกว่าอุ้ยแทบจะเหมือนละครกันเลยทีเดียวกรณีของน้องชมพู่แห่งบ้านกกอกนะคะเดินทางมาถึงไม่แน่ใจว่าจะสิ้นสุดได้แล้วหรือยังแต่วันพรุ่งนี้ศาลมีการนัดอ่านคำพิพากษาแล้วนั่นหมายความว่าเราจะได้ทราบกันแล้วนะคะว่าตกลงแล้วเนี่ยลุงพลซึ่งถูกตกเป็นจำเลยในคดีนี้เนี่ยอนาคตจะเป็นยังไงต่อไปแต่เจ้าตัวนะคะทั้งลุงพลทั้งป้าแตนจริงๆก่อนหน้านี้เนี่ยออกจากบ้านกกอกไปแล้วไปอยู่สกลนครแต่พอเดี๋ยววันพรุ่งนี้ศาลได้นัดอ่านคำพิพากษาทั้งคู่กลับเข้ามาที่มุกดาหารมาที่บ้านกกอกนะคะเจ้าตัวบอกว่าเอาล่ะอะไรจะเกิดมันก็ต้องเกิดแต่ถามใจผมเนี่ยนะลุงพลบอกนะถามใจผมนี่นะอยากจะให้ศาลตัดสินเสียทีอยากจะให้เรื่องมันจบเสียทีเอาละค่ะหลังจากที่ศาลจังหวัดมุกดาหารมีการเลื่อนฟังการอ่านคำพิพากษาคดีที่นายชัยพลวิภาหรือว่าลุงพลกับป้าแตนนะคะนางสาวสมพรหลาโพคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ค่ะเลื่อนมาเป็นพรุ่งนี้แล้ว
ค่ะ
20 ธันวาคมเมื่อวานนี้ทั้งลุงพลทั้งป้าแตนนะคะเดินทางกลับมาที่บ้านกกอกอีกครั้งหนึ่งที่จังหวัดมุกดาหารแน่นอนว่ามีสื่อมวลชนมีเหล่ายูทูบเบอร์รออยู่หน้าบ้านอยู่แล้วค่ะมีชาวบ้านบ้านกกอกอีกจำนวนหนึ่งด้วยนะคะที่มาคอยเกาะติดสถานการณ์หลังจากที่พอเริ่มมีความเคลื่อนไหวทางคดีก็เอาละผันตัวกันมาเป็นยูทูบเบอร์กันต่อมีการไลฟ์มีการถ่ายทอดสดกันเมื่อคืนนี้ทางด้านของนายชัยพลวิภาค่ะหรือว่าลุงพลบอกว่าตัวเขาเองเนี่ยไม่ได้กลับกกอกมาเป็นเดือนละเกือบจะเดือนแล้วนะคะเดิมทีตั้งใจว่าจะกลับมาให้ได้สักเดือนละครั้งยังคงคิดถึงที่บ้านหลังนี้อยู่ค่ะเพราะว่าเรื่องราวทุกอย่างมันเกิดขึ้นที่นี่แล้วทุกคนก็มารู้จักลุงพลกับป้าแตนที่นี่ด้วยเหมือนกันอีกทั้งตัวเองก็ยังเป็นลูกเขยบ้านกกอกสำหรับเรื่องคดีความใกล้วันอ่านคำพิพากษาแล้วอยากจะให้ถึงไวๆจังเลยอยากจะให้ถึงพรุ่งนี้เร็วๆจังเลยถามว่ายังคงคิดถึงหลานอยู่หรือเปล่าลุงพลบอกก็ยังคิดถึงนะคะแต่ไม่อยากจะพูดถึงแล้วเพราะว่าเรื่องเนี่ยมันผ่านมานานแล้วถามว่าแล้วอยากจะพบปะกับคนในหมู่บ้านไหมลุงพลบอกว่าเอาอย่างนี้แล้วกันให้มันผ่านพ้น20ไปก่อนแล้วค่อยไปคุยไปเจอกับชุมชนชาวชุมชนคนในหมู่บ้านค่ะ
ความรู้สึกนะครับของลุงเองก็อยากให้ถึงวันนี้วันที่20ไวๆ เพราะว่ามันเป็นวันที่ลุงป้าจะต้อง ได้รู้แล้วว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับครอบครัวเรามันจะจบยังไง
แต่จะบอกว่ามันเป็นถ้าเรามองว่ามันเป็นเรื่องราวที่มันจะต้องเกิดขึ้นอยู่แล้วอะไรก็ตามเนี่ยบางทีเราไม่ต้องไปคิดอะไรมากหรอกอะไรจะเกิดมันก็เกิด เราก็ไปบังคับมันไม่ได้หรอก
เนี่ยแหละค่ะป้าแตนบอกอะไรจะเกิดมันก็เกิดเราไปบังคับมันไม่ได้หรอกนะคะซึ่งเธอก็ยืนยันนะคะว่าพอใกล้วันนัดฟังคำพิพากษาแล้วเนี่ยก็ลุ้นเหมือนกับทุกคนนั่นแหละแต่ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นยังไงก็ยอมรับค่ะแล้วก็สู้กันต่อไปซึ่งเมื่อวานนี้ก็มีการไปไหว้พระขอพรกันนะคะในหมู่บ้านส่วนเมื่อวานตอนค่ำเนี่ยก็ไปรับทนายความที่สนามบินนครพนมเตรียมพร้อมที่จะไปศาลกันในวันพรุ่งนี้นะคะคุณผู้ชมพรุ่งนี้ขออภัยวันนี้เขาจะไปทำบุญ
วันนี้จะไปทำบุญแล้วก็ไปรอรับทนาย
วันนี้ 19 ค่ะ
ทีมทนายนะคะเอาอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวบ้านของคุณแม่น้องชมพู่กันบ้างค่ะบรรยากาศยังคงปกติแม่สาวิตรีกับคุณพ่ออนามัยนะคะทั้งคู่ขอไม่ให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนคือไม่ได้มีท่าทีที่จะแบบปฏิเสธการให้สัมภาษณ์อะไรแต่พ่อกับแม่บอกว่าไม่รู้จะพูดอะไรแล้วเหมือนกันค่ะก็คือรอการนัดอ่านคำพิพากษาของศาลวันพรุ่งนี้ก่อนเตรียมตัวพร้อมเลยค่ะในการเดินทางไปรับฟังคือพ่อกับแม่บอกว่าจะไปด้วยตัวเองนะคะส่วนการตัดสินจะเป็นยังไงก็ว่ากันไปตามพยานหลักฐาน มีหนึ่งท่านที่ก่อนหน้านี้ก็มาถึงบ้านกกอกเลยคุณอุ๊บวิริยะค่ะแต่คราวนี้ยังไม่ได้มานะแต่โทรศัพท์มาแม่บอกว่าคุณอุ๊บเนี่ยโทรศัพท์มาแจ้งว่าจะเดินทางมาให้กำลังใจครอบครัวในวันฟังคำตัดสินนั่นก็หมายความว่าวันพรุ่งนี้เอาละค่ะเดี๋ยววันพรุ่งนี้จะมีความเคลื่อนไหวสำคัญนะคะที่บ้านกกอก
วันนี้ไปทำบุญเดินสายแล้วคืนนี้ไปรับทนาย
ทำบุญก่อน ใช่ค่ะ
พรุ่งนี้เตรียมไปเจอกันที่ศาลนะคะเดี๋ยวเราก็จะมีรายงานจากศาลด้วยแหละว่าจะมีความคืบหน้าหรือว่าศาลท่านจะอ่านคำพิพากษาออกมาในรูปแบบไหนคดีจะจบยังไงนะคะ